สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ วีซ่าเกษตรออสเตรเลียนะคะ จะเป็นย้อนหลัง ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เพราะว่าสาวอีสานไม่ค่อยได้มีเวลา ทำคลิปนะคะ ก็จะเป็นคือมาทำ คลิปที่เป็นข่าวข่าวข่าวสารต่างๆรวมๆกันเลยนะคะ เป็นข่าวที่ ออกมาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ จนนับมาจนถึงวันนี้นะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟัง ข่าวสารข่าวคราวเกี่ยวกับวีซ่าเกษตรนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ เราก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาฟังข่าวสารต่างๆกันเลยค่ะ ข่าวเขาบอกไว้นะคะว่ากลุ่มเกษตรกรเรียกร้องให้สมาชิกนะคะ ปฏิบัติตามวีซ่าเกษตรต่อไป ท่ามกลาง การวิจารณ์นะวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง จากการเคลื่อนไหวของสหภาพแรงงานนะคะ Visa Act ของรัฐบาลกลางมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ก็คือวีซ่าอนุมัติไปแล้วตั้งแต่ เดือนตุลาคมคือ ตรงตอนที่เขาออก fact sheet มานะคะ ที่ว่ามีข้อกำหนดต่างๆ นานาให้ ออกมานะอันนั้นคือ ตัววีซ่านะคะ มันออกมาแล้วแต่ที่ เราบอกว่ามันยังไม่อนุมัติก็คือ มันยังหาข้อตกลงระหว่างประเทศต่างๆที่มีรายชื่อที่จะ เข้าร่วมโครงการยังไม่ได้นะคะ แต่วีซ่าในออสเตรเลียตัวนี้น่ะมันออกมาแล้ว แต่ไม่ ยังตกลงกันไม่ได้เฉยๆนะคะทุกคนสำหรับคนที่หลายๆคนที่บอกว่าเออวีซ่าออสเตรเลียมันคือไม่คือไม่ใช่ความจริง มันเป็นการขายฝัน มันทำให้คน อยากมาเฉยๆ แต่จะไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ คือมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ต่อจากนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับ การเจรจา นะคะ ในข่าวเขาก็จะบอกว่านะคะ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร เดวิด ลิตเทิลพาวนะคะ ได้ กล่าวถึงความล่าช้า ที่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะคะ มารินางมาริสเพน ว่ายังไม่เสร็จสิ้นการเจรจาทวิภาคีทั้งสี่ประเทศนะคะ นายเดวิดบอกว่านางมาริสเพนเนี่ยให้คำมั่นสัญญากับตัวเขาเองแล้วก็นายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงกลุ่ม เอ็น เอฟ เอฟ เอ็น เอฟ เอฟ นี่ก็คือย่อมาจาก National Farmer Federation นะคะ แล้วก็พรรคแห่งชาตินะคะ ว่าจะมีวีซ่าจะมีวีซ่า Act ตัวนี้นะคะขึ้นมาออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ก็คือเขาสัญญากับเกษตรกรไว้แล้วว่ายังไงก็จะทำให้วีซ่าตัวนี้สำเร็จให้ได้ก็คือการเจรจาให้มันสำเร็จให้ได้ให้มีคนงานเข้ามาช่วยเกษตรกรทำงานให้ได้นะคะ เพราะว่าเกษตรกรทุกคนก็ยังรออยู่นะคะ แล้วข่าวล่าสุดนะคะ เอ็น เอฟ เอฟ นะคะก็ได้ออกมาเรียกร้องนะคะให้เร่งนะคะให้วีซ่าตัวนี้นะมันเจรจาเสร็จสิ้นแล้วให้ให้นำคนงานเข้ามาสักทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนงานในออสเตรเลียบอกเลยค่ะว่าขาดแคลนมากๆเลยค่ะ เหมือนอย่างที่ฟาร์มเรานะคะก็ต้องการคนทำงานนะคะ แต่ก็ไม่มี แต่เราก็ไม่สามารถจะรับคนเข้ามาทำงานเหมือนแบบถ้ามันไม่มีวีซ่าเกษตรเข้ามาเราก็ไม่สามารถจะสปอนเซอร์คนเพียงหนึ่งคนหรือสองคนเข้ามาทำงานได้นะคะ แล้วการที่ฟาร์มหนึ่งฟาร์มนะคะจะต้องต้องอ่าการรับสมัครคนงานนะคะ เราต้องไปสมัครกับหน่วยงานของราชการไปสมัครกับกระทรวงต่างประเทศก่อนนะคะ ต้องเอาเอกสารต่างๆไปยื่นความจำนนว่าเราต้องการคนงานนะ แต่ถ้าเราฟาร์มเราต้องการแค่สองคน มันก็ไม่คุ้มที่จะไปทำเอกสารไปยื่นเรื่องต่างๆ เพื่อจะให้ได้คนงานเข้ามามาแค่สองคนนะคะ ส่วนมากนายจ้างที่เขาทำเรื่องขอให้วีซ่าขอสมัครรับคนเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือที่สมัครกับกระทรวงการต่างประเทศ คือเขาต้องการรับคนงานเป็นพันๆคนนะคะ ก็คือบริษัทใหญ่จริง บางทีก็จะเป็นพวก contractor นะคะ ต้องการคนเข้ามาทำงานเข้ามาร่วมทีม หรือว่าเป็นเอเจนซี่คือเขาทำ contract กับบริษัทกับฟาร์มไว้แล้วนะคะ ว่าประมาณว่าโอเค เราจะหาคนคนงานให้คุณ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน คนอะไรประมาณนี้ บริษัทเอเจนซี่ก็จะเข้าไปสมัครกับ ไปช่วยช่วยฟาร์มนะคะ ก็คือร่วมมือกันกับฟาร์มกับบริษัทฟาร์มใหญ่ๆที่ที่ต้องการ คนงานนะคะ แล้วก็จะไปสมัครกับกระทรวงต่างประเทศทำหนังสือยื่นทุกสิ่งทุกอย่างสมัครให้แล้วเสร็จแล้วต้องรอให้กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ตอบรับว่าโอเคคุณผ่านนะ คุณถึงจะได้มีสิทธิ์ ทำเรื่องขอ คนงานจากประเทศต่างๆ เข้ามาทำงานในฟาร์มของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อะ พอหวังว่าทุกคนพอจะเข้าใจที่สาวอีสานอธิบายนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เรามาต่อเรื่องข่าวเลยนะคะ ก็คือข่าวอ่ะเขาก็คือเขาคาดว่านะคะเขาจะ เสร็จสิ้นการเจรจาในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ เขาบอกว่าทางนี้นะคะทางออสเตรเลียน่ะเขาก็มี เหมือนนายจ้าง ได้เตรียมงานล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ นายจ้างที่ได้รับอนุมัติและบริษัทจ้างแรงงานนะคะ เพื่อให้ ก็ก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ทางนี้รอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออย่างเดียวที่ที่อ่า รออยู่ตอนนี้คือ การลงนามกับประเทศต่างๆนะคะ เขาบอกว่าเมื่อมีการลงนามเสร็จสิ้นคือนายจ้างกับงานทางนี้ก็คือมี เตรียมตัวกันรอเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือปัญหาที่ชัดเจนเลยคือ มันไม่มีการ มันไม่มีการ ลงนามการเจรจาไม่เสร็จสิ้นตกลงกันไม่ได้สักทีนะคะ แล้ว ข่าวออกมาแน่ชัดแล้วนะคะว่าตอนนี้คือฟิลิปปินส์ถอนตัวแน่นอนแล้วค่ะ ถอนตัวออกจากวีซ่าเกษตรตัวนี้นะคะ ฟิลิปปินส์ไม่ไม่ทำสัญญานะคะ ไม่ให้คนประเทศเขาเข้ามาทำงาน แต่ในข่าวเขาบอกว่านะคะ เขาเดานะคะ เป็นการคาดเดาว่าประเทศที่เจรจาอยู่ตอนนี้น่าจะเป็น เวียดนาม แต่ฟิลิปปินส์ก็คือตัดออกแล้วเนาะ เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ นะคะ ที่เขาคุยกันอยู่ตอนนี้แต่ แล้วก็ เขายังอ้างอิงนะคะ ในหนังสือพิมพ์เขาอ้างอิงถึงบทความในหนังสือพิมพ์ไทย เดอะพัทยาเมลนะคะ บอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไทยนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นนะคะ ก็กำลังหารือ กันนะคะ เพื่อให้พลเมืองไทยเข้าร่วมในโครงโครงการ Act Visa ออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าถ้าข่าวที่นี่เขาก็พูดถึงว่า ทางไทยเราก็มีการหารือก็คงจะ ก็คงจะมี มีข่าวดีนะคะ แต่ แต่ข่าวร้ายก็คือ วันก่อนนะคะ เพิ่งมีอ่า fact sheet ของวีซ่าออกมาใหม่ ซึ่งสาวอีสานก็ดูแล้วนะคะ โดยรวมเนื้อหาโดยรวมของ fact sheet นะคะ ก็คือ ยังคงเป็นเหมือนเดิมคล้ายๆเกือบจะทุกอย่างนะคะ เหมือนกับของเดือนเดือนอ่ากุมภานะคะ ไอไอตัวใหม่ที่ออกมานี่ก็คือของเดือนมีนานะคะ แต่ที่มีเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะคะ ก็คือ ออกมาชัดเจนว่า ภาษาอังกฤษนะคะ สี่จุดศูนย์ นะคะ ตอนที่ครั้งก่อนที่เราได้ยินข่าวกันก็คือ สี่จุดห้า ตอนนี้ออกมาอยู่ใน fact sheet แล้วคือ สี่จุดศูนย์ นะคะ ซึ่งส่วนตัวสาวอีสานเองคิดว่ามัน สูง สูงมากนะคะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับคนที่จะมาทำงานฟาร์ม ถ้า เขายังยังยืนยันนะคะว่าเขาจะเอา ให้คนที่แบบมีภาษาอังกฤษต้องได้ประมาณนี้มัน คิดว่ามันคงยากนะคะ การเจรจาคงยาก เพราะว่า ถึงว่า โอเคเขาอนุมัติ แต่จะมีกี่คนที่จะผ่านภาษาอังกฤษ ตรงนี้มาได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็เข้าใจเนาะว่าเขาเอ่ออยากให้ คนที่เข้ามาทำงานสามารถพูดอ่านเขียนสื่อสารภาษาอังกฤษได้ จะได้ไม่โดนหลอกจะได้ เข้าใจ ทุกสิ่งอย่างในข้อตกลงข้อสัญญาอ่านได้ อ่านเองได้เข้าใจได้ว่าเขาให้ทำสัญญาอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เราก็เข้าใจอยู่แต่ แต่ในส่วนตัวที่สาวอีสานคิดนะคะก็คือ ยังไงคุณก็ต้องทำสัญญาอยู่อยู่ไทยก่อนคุณจะเข้ามาตรงนี้อยู่แล้ว อ่า คิดว่านะคะต้อง ต้องให้คนที่ ยังไงนะเขาเรียกว่าให้ล่ามช่วยก่อนก่อนสัญญามันต้องเซ็นตั้งแต่ก่อน ก่อนอยู่แล้วตอนทำที่ไทยแล้วก่อนบินเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า อะไรแบบเนี้ยมันก็น่าจะ อะไรนะเขาเรียกอนุโลมกันได้นะคะ แต่ถ้าก็ต้องดูอีกทีค่ะถ้ารัฐบาลเขายังจะยืนยันคำเดิมคือ อ่า ต้องการภาษาอังกฤษ สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็คงต้อง ก็คงคิดว่าคงคงยากคงอีกนาน กว่า วีซ่าหรือการตกลงหรือการ พูดคุยกันมันจะสำเร็จนะคะทุกคน ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะข่าว ความคืบหน้าข่าวสารต่างๆนะคะที่ สาวอีสานนำมาฝากวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ